สวัสดีครับ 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 <coughs> มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังเนาะ <coughs> เมื่อสักครู่นี่แหละ ไปเมื่อสักกลับมาเพิ่งกลับมาถึง ผมไปลาออกจากประกันสังคมมาตรา สี่สิบ <coughs> เนาะ อ่า ย้ำนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เวลานี้ อีก สิบ นาทีก็ สิบโมงเช้า ถือว่า เก้าโมง เก้าโมงห้าสิบ นะ เวลานี้ เก้าโมงห้าสิบ ก็อีก สิบ นาทีก็ สิบโมงเช้าของวันพฤหัสที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด <coughs> อ่ะ มันจะยาวเนาะ พูดสั้นๆ เดี๋ยวจะเอาไปลง TikTok ขอความปรึกษากับชาวโซเชียลซะหน่อย เรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อปี ห้าห้า ผมได้เข้าประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เป็นเงินออมเดือนละ หนึ่งพัน บาท นโยบายของ อ่า โทษที เป็นเงินออมเดือนละ หนึ่งร้อย บาท มันเป็นมาตร มาตรการของรัฐบาลยุค รัฐบาลหน้าหล่อ <coughs> ไม่เอ่ยชื่อ บอกคนหน้าหล่อก็แล้วกัน เพราะว่าคนประเทศไทยคนหล่อเยอะ รัฐบาลคนหน้าหล่อออกมาตรการประกันสังคมมสี่ มสี่สิบ ถ้าเชิญชวนให้ประชาชนไปออมนะครับ ผมก็ได้ไปออมเข้า อ่า <coughs> มันมีทางเลือกให้เราเลือก แต่ผมเลือกที่จะออมเดือนละ หนึ่งร้อย บาท รัฐบาลออมช่วยอีก ห้าสิบ บาทต่อเดือน ก็เท่ากับมันมีผลบวกกันมา ห้าสิบ บาท เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทั้งของเรา ข้างของเรา หนึ่งร้อย ของรัฐบาลที่เขาออกนโยบายมาออกแคมเปญมา เรา เราออม หนึ่งร้อย รัฐบาลบวกให้อีก ห้าสิบ มันก็เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ อ่า นี่เข้าใจขั้นต้นก่อนเนาะ ผมส่งจากปี ห้าห้า มาจนถึงประมาณปีก่อนโควิด ประมาณ หกสอง โดยประมาณ หกสิบสอง ห้าห้า ถึงปี หกสอง <coughs> นะครับ แต่เหตุผลที่ทำไมถึงส่งแค่นั้น หนึ่ง ก็พูดง่ายๆเจอโควิดด้วยการเงินไม่คล่อง อ่ะ โอเค เนาะ แล้วก็มีคนมาพูดมาคุยให้ฟังนู่นนู่นนี่นั่นก็แล้ว เราก็เลยสงสัยระแวง ก็เลยไม่มีเจตนาจะส่งต่อ ก็เลยไปลาออกตอนนั้น <coughs> ตอนนั้นได้ไปลาออกช่วงโควิด ตอนนั้นอายุมันยังไม่ถึง หกสิบ พนักงานอีดอกมันก็บอกว่าอายุยังไม่ถึง หกสิบ ลาออกได้ ถ้าลาออกก็เขาจะโอนเงินให้ต่อเมื่ออายุครบ หกสิบ เพราะมันเหลือเวลาอีกหลายปี ผมก็เลยไม่ลา ก็เลย แต่ก็ไม่ได้ส่งต่อนะ ต้องบอกกันว่าไม่ได้ส่งต่อ เพราะมันมีเหตุบาง มันมีเหตุที่ทำให้เราไม่ส่งต่อ ย้ำนะครับ วันที่ไปลาออกเมื่อก่อนโควิด ก็ประมาณปี หกสอง โดยประมาณ น่าจะไม่เกินและน่าจะไม่ต่ำ <coughs> ประมาณปีหกสองช่วงโควิดไปลาออก แต่พนักงานเขาบอกว่าอายุยังไม่ถึงหกสิบถ้าลาออกลาออกได้ แต่เงินจำนวนที่เราออมเขาไว้เนี่ยเขาจะโอนให้เราต่อเมื่ออายุครบหกสิบ ผมก็อ่ะก็เลยไม่ลาออก ไม่ลาออกแล้วก็ไม่ได้ส่งต่อด้วยนะไม่ได้จ่ายรายเดือนรายเดือนรายเดือนต่ออ่ะสรุปเข้ามาวันนี้ วันนี้ก็ผมก็ไปมาไปลาออกวันนี้เลย นี่ครับได้บัตรคิวนี่เลยมา ไปลาออกวันนี้เลยเพิ่งกลับมาเนี้ย พอกลับมาแล้วมันอารมณ์ดีหน่อย อารมณ์ดี เดินทางกลับบ้านนี่ใช่ไม่ถูกเลยงง งงกับมาตรการงงกับ วิธีการงงกับอะไรหลายอย่าง ถ้าใครอยากรู้อะไรมั่งเดี๋ยวก็ติดต่อได้ก็ติดต่อมานะ ว่าอยากอะไรมั่ง คือสรุปเลยครับ เขาแจ้งผมว่าผมส่ง ผมออมเดือนละหนึ่งร้อยบาท ในโครงการของรัฐบาลเชิญชวนประชาชนออม ห้าสิบบาทแรกๆนะมีห้าสิบบาทร้อยบาทหรืออะไรนี่แหละถ้าห้าสิบบาทรัฐบาลก็จะช่วยอีกห้าสิบถ้าหนึ่งร้อยรัฐบาลร่วมอีกห้าสิบก็เป็นบวกเข้าไป ผมส่งจากปีนั้นอ่ะ ไปเมื่อกี้ไปมาเขาบอกว่าผมอ่ะได้ออมไว้แปดสิบกว่างวด เอานะเอานี่กลมๆก่อน แปดสิบกว่างวด ถ้าแปดสิบกว่างวดผมออมเดือนละร้อยละร้อยละร้อยร้อยร้อย แปดสิบกว่างวดพูดง่ายๆว่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทแปดสิบแปดสิบกว่าครั้งอ่ะ ก็เป็นเงินเท่าไหร่ แปดพัน อ่ะตัวเลขกลมๆยังไม่ได้รวมกับที่นโยบายรัฐบาลบอกว่า ออมหนึ่งร้อยบวกอีกห้าสิบอันนี้ไม่รวมนะเอาแค่เงินเราอ่ะออกจากกระเป๋าเราน่ะ หนึ่งร้อยบาทน่ะแปดสิบก็ต้องก็ต้อง แปดพัน กว่า ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้สรุปออกรวบรวมเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าเงินที่จะโอนคืนมาให้เรา มี ห้าพัน กว่าบาทเฮ้ย ก็งงสิครับ งงไหมล่ะ ถ้าเป็นท่านท่านยังงงไหม เราออม ครั้งละร้อยแปดสิบกว่าครั้งจะแปดสิบห้าครั้งมันก็ต้องได้ แปดพันห้าร้อย โดยที่ไม่ได้อะไรเลยเท่าตัวเราไม่ได้ว่า ก็เท่ากับเราเป็นเงินออม แต่เราออมไว้แปดสิบกว่าคุ้งสิบแปดสิบกว่าครั้งหรือแปดสิบกว่างวด แต่พอได้คืน มันเหลืออยู่ห้าสิบ เขาจะโอนคืนให้ผมเขาแจ้งมาบอกว่า ห้าพันสามร้อย บาท กระเท่ามันหายไป เท่าไหร่คิดเอาเองแล้วกันอันนี้ไม่เข้าใจกับประกันสังคม อันนี้ผมก็ขอเติมท้ายไว้ว่า อันนี้มันเข้าข่ายหลอกไหม เงินเรา เราออมเท่าไหร่ ถึงเราไม่ได้อะไรเพิ่มเราไม่ว่า ไม่ได้บวกให้เราเดือนละห้าสิบบาทอย่างรัฐบาลรัฐบาลก็ไม่ว่า เราออมเท่าไหร่สมควรเราจะได้คืนเท่าของเราที่เราจ่ายไปใช่ไหมครับ แต่นี้เราจ่ายไปเท่านี้แต่ได้กลับมามันได้ไม่เต็มอันนี้งงสิครับ งงอะสิครับ ใครที่เป็น ผู้รับผิดชอบดูแลถ้าเห็นคลิปนี้ได้ ได้เห็นคลิปนี้ได้อะไรคลิปนี้กรุณาติดต่อมาได้นะครับนี่ประกันสังคม ติดต่อมาสอบถามได้เลยครับ ผมบอกผมพูดคำในนี้เลยว่าประกันสังคมทำอย่างนี้คือไม่โอเคอ่ะ มันไม่โอเคอ่ะ ถ้าภาษาบ้านๆอ่ะคนบ้านๆอย่างผมคิดก็บอกว่ามันเอาเปรียบนี่ว่า เนี่ยมีหลักฐาน ใครอยากรู้ติดต่อมาถามได้นี่บัตรคิวที่ไปมาเมื่อกี้เอง นี่หลักฐานนี่บัตรคิว ไปมาเมื่อกี้เอง อย่างน้อยมันไม่ได้อะไรเลยจ่ายไปจ่ายไปแปดสิบกว่างวดอ่ะแปดสิบเท่าไหร่ได้คืนเท่านั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่นี้กลับกลายเป็นว่าเราต้องโดนหัก อันนี้มันเข้าข่ายอะไรอะครับ ใครเห็นคลิปนี้ช่วยแชร์หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงใน TikTok ลงใน YouTube ผมถือว่าผมไม่ผิด แล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้ด่าไม่ได้ประณามพวกคุณคือผมสงสัย ประชาชนคนไทยอย่างผมเนี่ยสงสัยมันทำไมต้องเป็นอย่างนั้น คุณคิดค่าอะไร มันทำไมต้องหายไป จาก แปดพัน กว่าเหลือ ห้าพัน เศษ ไอ้ส่วนที่นั้นมันหายไปไหน อันนี้พวกคุณกำลังเอาเปรียบประชาชนหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้ด่านะ นะไอ้ชิบหาย ไม่ได้ด่านะบอกก่อน คือสงสัย สงสัยชิบหายอ่ะ คือเธอต้องเป็นอย่างนั้น แปดสิบกว่างวดร้อยร้อยมันก็ต้อง แปดพัน กว่าได้ แปดพัน กว่าคืนนี่ก็มันก็มันก็คือก็จบเราก็ทำใจได้ แต่นี้ส่งไปแปดสิบกว่า ได้กลับมาห้า ห้าสิบอย่างเงี้ย จะว่าเรากำไรเหรอ เท่ากับคุณไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยคุณยังเอาเปรียบเราอีกโอเคนะเดี๋ยวผมจะพูดจะถึงถึงเก้านาที ผมจะพูดถึงเก้านาทีแล้วก็ผมก็จะลงใครเห็นคลิปนี้ก็ช่วยช่วยช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปลงในลงใน TikTok โอเคนะพอดีมาถึงจะจะเก้านาทีแล้ว ช่วยหน่อยนะครับช่วยแชร์หน่อยเดี๋ยวผมจะลงที่ TikTok